ความเดิมตอนที่แล้วเมื่อขวดเย็นๆทองคำของผมโดนตระกูลหวังปั้มเจ้าขโมยไปเหล่า Power Ranger ทั้งสองทีมจะต้องแข่งขันกันเองเพื่อชิงขวดเย็นๆทองคำกลับคืนมาให้ได้ คลิปนี้จะเป็นยังไงเมื่อการแข่งขันยังต้องดำเนินต่อไปอย่างสูสี แต่จะมีแค่ทีมเดียวเท่านั้นที่จะผ่านไปชิงของรางวัลมูลค่า สามแสน บาท พวกเขาจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ หรือพวกเขาจะต้องกลับบ้านมือเปล่าไปลุ้นกันใน อี พี สุดท้ายกันเลย โอเคครับสำหรับ อี พี ที่สองนะเราจะมาแข่งกันต่อนะเพื่อหาผู้ชนะไปชิงขวดเย็นๆทองคำตีโป่งมูลค่า สามแสน บาทนะครับอันนี้คือเกมมวยทะเลนวมยักษ์ปิดตานะครับผม
แค่ชื่อก็เฟี้ยวแล้ว
คุณคิดว่าเกมนี้คุณจะผ่านไปได้หรือไม่ครับ
ได้แน่นอนค่ะเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมเก่ง
ตอนนี้ผมค่อนข้างหนักใจครับเพราะว่า
ฝั่งตรงข้ามตัวใหญ่
เขาตัวใหญ่ไม่พอเราเสียสมาชิกไปหนึ่งคนครับ
ทำไมอ่ะ
เนื่องจากเกิดการอักเสบในตาเกิดขึ้นครับก็เลยอาจจะลงน้ำอีกไม่ได้ลงน้ำอีกไม่ได้ลงน้ำอีกไม่ได้
ตัดออกไปคนหนึ่งแล้วคุณจะแบ่งเงินรางวัลกันยังไงครับ
ก็แบ่งง่ายขึ้นครับพี่เพราะว่าได้เยอะกว่าเดิมครับ
สำหรับกฎกติกาเกมนี้นะก็คือจะต่อยเขาก็ได้หรือจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้อาจจะแบบสวนกันก็ได้ใครจะไปรู้เพราะเราปิดตาไง
พร้อมสู้ไหมครับผม
ครับผม
ไปนะครับผมขอบัฟทีมนู้นหน่อยครับผม
กระจอก
เก่งไม่กลัวกลัวเช้าอ่ะ
เดินให้มันพ้นสองอันก่อนพี่
เกิดมาผมยันตะแม่บ่หักครับ
เกิดมาเคยหลบแต่ฝนละไอ้
พูดที่ไอ้มูเรื่อง
พร้อมแล้วปิดตาเลย สาม สอง หนึ่งต่อยได้
ตรงไป
ไปไปไป
ไปให้ดี
ตรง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  ตรงตรง
ก้าวยาวๆสวยสวยสวย
เดินให้มันพ้นสองอันก่อนพี่เดินให้มันพ้นสองอันก่อนพี่
โอ้ยซาบอนแพ้ครับสีฟ้าได้หนึ่งคะแนน
เย้ ดีมากเลยนะ
กลับมากลับมา
ต่อไปนะพี่อนันต์เป็ดนะครับมีอะไรจะบอกฝั่งโน้นไหม
ไม่มีครับกลัวแพ้
ไม่ถูกสายทอย ไม่หมุนเตะหลัง
ไม่ต่อยหำ
เออไม่ต่อยหำไม่เข่าศอกอย่าต่อยตามหัวเข็มขัดไป
สาม สอง หนึ่งไป
กลางแล้วกลางแล้ว
ไปเลยพี่โจโฉ
ไปไปไป
ยัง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 กลางอยู่ค่อยๆไปกลางอยู่กลางอยู่ยัง
ยังยัง
ยาวไกล
แป๊บนึงกางเกงจะหลุด
กลัวเกงหลุดไม่เป็นไรลองรับซับ
อันที่หมวกไปพี่ไปพี่
พี่เดี๋ยวผมไปเก็บให้
ก้าวก้าวไปพี่ก้าวไปพี่
เออโอเคโอเค
กลางแล้วกลางกันแล้ว
領域展開無料空所
เฮ้ยพี่โจโฉเขาเดินอะไรนะ
เขาเดินในที่มืดบ่อยโจโฉอ่ะ เหมือนมืดเขาขับมาหาได้หมดลงเขาได้เป็นลูกอ่ะ
ข้ามแผ่นข้ามแผ่นยาวยาวเออ
เอาแล้วครับ
จังหวะนี้เชิงดูเชิงการรอเชิงดูเชิงการรอ
อะไรถึงแล้วถึงแล้วแล้วขวาขวาขวา
ตีเข้าตีเข้า
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
โอ้ใจร้อนอะใจร้อน
สีฟ้าได้อีกหนึ่งคะแนน
เก่งมาก
จะบอกฝั่งโน้นไหม
บิวสายตาสั้นครับผมน่าจะชนะครับ
ฝั่งโน้นมีอะไรบอกไหม
คิดถึงยายครับผมกล้องอยู่นู่นครับกล้องอยู่
ขวา
คิดถึงยายครับอ่าโอเค
ไปได้เอาแล้วคู่นี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่อาร์มเขาเก่งนะเขายืน
เดี๋ยวไปไปขวาขวาขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยขวาขวาหน่อย
นั่งนั่งนั่ง
นั่งนั่งนั่ง
นั่ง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 
นั่งนั่งนั่ง
เฮ้ยเฮ้ยอาร์มระวังอาร์มระวังไอ้อาร์มเข้าไปต่อยหัวมันเลยแล้วข้างไปต่อยฝั่งนู้นได้หมด
ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย
อาร์มจ้วง
ต่อยเลย
อาร์มจ้วง
เฮ้ย
เฮ้ยหลอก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 กระทืบพื้นกระทืบพื้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สีแดงชนะครับหนึ่งคะแนนมีอะไรจะบอกเซียนหลังไหมครับ
ระวังไว้ให้ดีเถิด กูไม่เกินสองแผ่นหรอก
ไม่ได้ยิน
มีอะไรจะฝากถึงทีมแดงไหมครับ
อ๋อรักนะ
อืมปิดตาแล้วพี่ปกป้อง
ครับผม
ไปเลย
ก้าวอย่างมั่นใจ
ไปไปไปได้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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะเว้ยเออเอออย่าไป
ไปอีก
ไปเออเออโอเคโอเค
เดี๋ยวนี้ป้องมันกินข้าวจากวันละจานแล้ว
ทำไม
จานดาวเทียม
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
สวยสวยสวย
สวยแต่ยังพูดเองสวยอ่ะมันมองไม่เห็นยี่อะไรพูดสวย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 จะชมตัวเองได้ไง
อีกแผ่นหนึ่งแล้วหยุดเลย
ไปอีกไปอีกตั้งหลักตั้งหลัก
ตั้งหลักเลยตั้งหลัก
โอ้ยเดือนหลังเอาเต็นท์มากางเลยไหมล่ะป้องซ้ายนิดนึงป้องซ้ายนิดนึงไอ้ป้องมันนึกอะไรอยู่วะเหมือนมันกำลังคิดอะไรอยู่สักอย่างป้องขวาหน่อยนึงป้องขวาหน่อยไอ้ป้องฟังกูดิเราฟังอยู่ป้องขวาหน่อยนึงมันเอียงมันเอียง
เป่านกหวีดเรียกแล้ว
ขยมเพื่อนขยมเออเออนั่นละสวยสวย
เอาแล้ว
เออเออเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
พี่เคยดูเรื่องดูนนะที่เป็นหนอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วางยาตีเกี่ยวให้มาตีเกี่ยวให้ตีเกี่ยวให้เลยโอ้โหเฮียเหมือนพาช้างลงน้ำเลย เดี๋ยวเวลาเชียร์มากป้องเอ้ย
ฝากอะไรถึงฝั่งนู้นไหม
ก็พี่จะอยู่เฉยๆครับผมไม่ทำผู้หญิง
โอ้
คุณคิดว่าไหวไหมครับผม
ขนาดตัวไม่สำคัญกลยุทธ์สำคัญกว่า
นี่
พร้อมไหมฟอส
พร้อม
ไปได้
เออเหรอ
โอเคพี่ดีแล้วพี่
เออพร้อมป้าสวยเออ
อ่าตรงตรงครับตรงตรงไปวางใจได้ฝั่งนู้นชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ เราคอยเดินผ่านยังไม่รู้สึกเลยนะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าตัวอะไรเดินผ่าน
หันซ้ายหันขาพ่อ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 
พี่แบงค์ขยองแบงค์ขยอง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 ดีมากครับดีมากขยองแผ่นนี้นะขยองไม่ใช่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 อย่างนั้น
เอวเธอเด้ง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  เด้งเด้ง
เย้ เย้ เอ้ เอ้เอากดดีเอ้
ใช้มือใช้มือขยม ไม่ได้ไม่ได้ทำกับเมีย พี่ขยมผิดประเภท
พี่ต่างคนต่างไป เร็ว
เฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยภาพไม่ดีเท่าไหร่แปลกเฮ้ยเฮ้ยเด็กดูเด็กดู
괜찮아. 괜찮아요.
กดลงไปกดลงไปกดลงไป
สีแดงตกก่อนนะสีฟ้าได้เป็นหนึ่งคะแนน
สุดยอดครับชายแท้
ดีแล้วถ้าชนะเขาหาเราหน้าตัวเมีย
มีอะไรจะบอกเขาไหมครับ
เดี๋ยวได้กลับบ้าน
แต่ผมเห็นวันนี้คุณไม่ยอมเล่นแล้ว
ไม่ถึงผมเนี่ยกลับบ้าน
โอเคครับปิดตาเลยพร้อมแล้วไหม
พร้อมครับ
ไปเลย
พร้อม
บอกกูเด้อบอกกูเด้อ
ขวาขวาขวา
ไปเลยมาดูขวาขวา
เออโอ้มัดไปแล้วเออ
One, two, three, rider kick.
มึงรีบกลับมาดูรถนะรถยางแบนนะมึงไอ้พวกนี้มันเอามีดซ่อมจิ้ม
ตอนนี้นะฝั่งสีฟ้านะพี่โอเขาไม่ไหวนะเกิดอาการแพ้น้ำแพ้บายไปหนึ่งคนเราเลยแข่งกันแค่เจ็ดคู่นะแต่ตอนนี้พี่มิ้นก็ต้องเจอกับครูครีมนะไหวไหม
เดี๋ยวพี่จะขอเจรจากลางทางว่าเราขอเดินสวนมาโดยสันติ
เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ
เออแล้วก็ทุกเลยตอนนั้น
โอ้โห เอาว่ะพร้อมไหมฝั่งนู้น
พร้อม
สามสองหนึ่งไป
พี่เกมสู้สู้พี่เกมสู้สู้
พี่เกมสู้สู้ก้าวก้าวข้ามพี่ก้าวข้าม
เออ
เดียวกันเลยนะคะเดียวกันเลยพี่มิ้นหยุดพี่หยุด
เราผ่านกันแบบสันติไหมอ่ะ พี่กลัวผ่านแบบสันติดีกว่า หนูโดนข้างหลังเขาบีบมา
お前はもう死んでいる。何？
พี่กลัวผ่านแบบสันติดีกว่า เราผ่านกันแบบสันติไหมอ่ะ
สันติไม่มีอยู่จริง
ปักไปเลย
ไปแล้ว
เฮ้ย
ผ่านเลย
พี่มิ้นไปต่อ
พี่มิ้นไปต่อเลยพี่
เฮ้ย
พี่มิ้น
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งเลย
โอ้ยโอ้
สันติวิธีสันติ
เมื่อกี้เข้ากามโยกเลย
ทีมสีฟ้าข้ามมาฝั่งนี้ได้นะทีมสีฟ้าได้ไปเลยหนึ่งคะแนน แล้วเมื่อกี้พี่ทีมเมื่อกี้พี่มิ้นบอกเขาจะสวนกันแบบสันติวิธีเป็นไงบ้าง
กูเห็นเป็นสันตุบตับตุบ
<laughs>
ไปดูพี่มินบอกว่าทีมเราสันติวิธีไหมเราผ่านกันแบบสันติไหมอ่ะพี่กลัวผ่านแบบสันติดีกว่า
เมื่อกี้ไม่น่าสันตินะน่าจะสันหมัด โอเคครับเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยไปเย้ โอเคครับระหว่างถ่ายทำนะพี่โอนะเกิดอุบัติเหตุระหว่างถ่ายทำนะโดนอะไรมาพี่
น้ำเข้าตา
เมื่อกี้สาดน้ำกันตอนเล่นเรือนะแล้วก็เข้าตาทำให้ตาพี่เบลอนะต้องไปพักนะผมตอนนี้ทีมสีแดงกับสีฟ้าก็จะไม่เท่ากันนะแล้วก็ฝั่งสีแดงเป็นพี่มินนะเสียสละออกไปนะโอ้โหพี่ จริงเหรอ
อายุเยอะสุด
แต่ทีมเขานำอยู่นะ
เรายอมแล้วเมื่อกี้ชกกันเมื่อกี้แล้วก็แบบโอ้พอแล้วกลับบ้าน
ตอนนี้ทีมสีฟ้านะพี่โอ๋สละสิทธิ์กับทีมสีแดงพี่มิ้นไอโรมาโรนสละสิทธิ์นะเหลือเจ็ดต่อเจ็ดนะผมขอบคุณมากครับที่มาร่วมสนุกกันวันนี้
ค่ะวันนี้ชวนค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันเลยไป เกมนี้นะก็คือเกมศึกชิงเย็นๆนะผมบอกเลยว่าเราเล่นเกมตลกมาตลอดแล้วแต่เกมนี้นะไม่ตลกตลอดไปนะเกมนี้เป็นเกมสุดโหดที่มีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่เข้าร่วมได้นะเพราะว่ามีความอันตรายนะผมซึ่งแต่ละทีมนะต้องชิงเย็นๆข้างในกล่องนะของแต่ละฝั่งนะเพื่อมาใส่ฝั่งตัวเองนะบอกแล้วมีเย็นๆรสจับเลี้ยงขวดสีแดงนะและรสเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้งขวดสีเหลืองนะผมแต่ละทีมนะต้องแย่งชิงเย็นๆของแต่ละฝ่ายมาไม่รู้ว่าทีมไหนจะชนะนะครับนี่เป็นเกมสุดท้ายแล้วสำหรับค่ำคืนนี้นะบอกเลยนะวันนี้ร้อนมาทั้งวันสู้ร้อนสู้เผ็ดนะต้องสู้ด้วยเย็นๆนะครับ สดชื่นโอเคครับเกมนี้นะฮะห้ามโยนนะครับผมต้องหยิบแล้วกลับมาที่ฐานตัวเองนะพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับพร้อมทีมสีฟ้า
สาม สอง หนึ่งไปเลยเกมสุดท้ายตอนนี้นะครับเกมได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับศึกครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่เอาละครับทีมสีฟ้านำโดยเซียนหลังกับจ่ารอดโอ้โหนี่มันลูกแม่น้ำโขงหรือไงเนี่ยของแท้ทีมสีฟ้านะฮะได้ขึ้นบ้านทีมสีแดงแล้วเข้าไปขโมยขวดเย็นๆได้หลายขวดเลยโอ้โหเอากันคุ้มทีเดียวฝั่งทีมสีแดงนะฮะไม่ยอมน้อยหน้าบุกขึ้นบ้านสีฟ้าขโมยเย็นๆไปอย่างง่ายดายโอ้โหต่างฝ่ายต่างไม่มีใครกันบ้านกันเลยครับเน้นไวเน้นบุกเน้นลุกแต่ไม่เน้นรับนะครับเซียนหลังกับจ่ารอดได้นำขวดเย็นๆกลับมาที่บ้านอีสานแล้วครับโอ้โหคิดถึงบ้านกันเลยทีเดียว
ขวดแรกไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ครับซาบอนได้ขวดเย็นๆขวดแรกกลับมาที่บ้านเหมือนกันแล้วครับโอ้โหภาคกลางนี่ไม่ทันภาคอีสานเลยนะครับ
พี่เดี๋ยวพี่พี่ผมนี่นี่นี่ขอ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 คืนไอ้ฮัมดูนี่มันจะเอาไปเนี่ย
เต้าสิงของเรานะครับได้แจวมาแจวจ้าปึกนะครับแจวเรือกลับมานะครับเอาขวดเย็นๆขวดที่สามมาที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้พี่เป็ดกับพี่อาร์มนะเอาขวดเย็นๆกลับมาได้แล้วนะครับโอ้โหสองคู่นี้บอกเลยว่าเป็นตัวนำเกมจริงๆจังหวะนี้นะครับพี่เอกพานุใช้เทคนิคการพายเรืออ้อมนะครับโอ้โหพี่เอกวันนี้นี่เขาอ้อมมาตั้งแต่เช้าเลยนะ
มันมึงเหวออ่ะ
ตอนนี้นะเซียนหลังเจ้าอีสานนะได้พายเรือกลับมาอีกรอบนะครับโอ้ทีมนี้เขาไวกันจริงๆนะครับ
เฮ้ย
โอ้ตอนนี้ทีมสีน้ำเงินบุกบ้านสีแดงบุกหนักจัดครับเล่นแบบไหนกันไม่มีคนเฝ้าฐานเลยโอ้โหจังหวะนี้จ่ารอดหยิบไปได้อีกหนึ่งขวดแล้วครับบอกเลยว่าต้องใช้ความแข็งแรงของแขนมากๆนะตอนนี้แต่ละทีมก็น่าจะเหนื่อยล้ากันน่าดูนะครับผมแจวกันตลอดเวลากันเลยทีเดียว ทีมสีแดงนะพยายามตีตื้นนะเพื่อที่จะเข้าไปแข่งรอบ final กับบอสครับจ่ารอดนี่แรงดีไม่ตกเลยครับกลับมาเอาเย็นๆอีกเพื่อทีมสีฟ้าตอนนี้นี่ทีมสีแดงคะแนนตามแล้วนะครับน่าเป็นห่วงจริงๆตอนนี้นะครับพี่เอกพานุนะครับเร่งเครื่องหนีเจ้าป่าอย่างโจโฉมาแล้วเกมนี้เหมือนเขาจะตั้งใจเล่นมากๆนะครับเพื่อที่จะนำเพื่อนๆทีมสีแดงเข้าไปเล่น final เพื่อชิงเงิน สามแสนนะครับผมพี่เอกก็ไม่ได้มาเล่นๆนะรอบนี้ตอนนี้นะครับจ่ารอดเดอะแบกของทีมอีสานนะครับกลับมาเอาเย็นๆไปอีกแล้วนะครับได้ไปอีกหนึ่งแต้มเต็มๆจ่ารอดนะชื่อนี้ได้แต่ใดมาโหไม่ได้เป็นตำรวจแต่ขอมีชื่อจ่านำหน้าได้ไหมพี่ซาบอนนะทีมสีแดงก็ไม่ยอมนะครับเกมนี้ต้องใช้แรงแขนกันเยอะมากเหนื่อยขนาดไหนไม่พูดไม่จานะตีตื้นมาเป็นคะแนนที่สามสิบแล้วเหมือนกันนะครับกดไม่ลงกันเลยทีมสีแดงโอ้ตอนนี้ทีมสีแดงฮะโดนบุกครับกันไว้กันไว้
อันนี้เรือกู
เกิดเหตุการณ์ชุลมุนครับตอนนี้มีการลอยเรือของฝั่งตรงข้ามทิ้งไปนะกะจะไม่ให้ใช้เรือมาเอาขวดเย็นๆกันเลยทีเดียวโอ้โหโหดกันมากนะครับและพี่อนันต์เป็ดนะทีมสีแดงนะจังหวะนี้ใช้ตอนเผลอนะทำคะแนนไปได้อีกหนึ่งคะแนน
โดดมา โดด ไปเพื่อน
ตอนนี้นะเซียนหลังกำลังจะพายหนีแล้วเร็วเจลมาเจลจำบึกลำเมืองในลึกจำถึงกำเจล อะไรเนี่ยตอนนี้นะเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีนะครับแต่ละทีมนะผมบอกเลยว่าเต็มที่กันมากๆนะตอนนี้เซียนหลังนะใช้เทคนิคลากพี่ซาบอลไปเชือดกลางน้ำนะ เรียบร้อยพี่ซาบอลคว่ำไปแล้วกำจัดไปได้อีกหนึ่งคน
ตอนนี้จะหมดเวลาแล้วนะครับ
เข้าถึงช่วงสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะครับพี่อาร์มนี่พยายามจะสกัดเซียนหลังนะไม่ให้กลับฐานไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จไหมและตอนนี้เวลาใกล้จะหมดเต็มทีนะครับผมไม่รู้ว่าทีมสีแดงจะสามารถตีตื้นกลับมาได้ไหมใครที่เชียร์ทีมสีแดงอยู่นะต้องเอาใจช่วยกันนะครับบิวบ้องและเซียนหลังนะได้เพิ่มมาอีกคนละหนึ่งขวดนะครับ
สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
ตอนนี้นะหมดเวลาแล้วนะครับผมผมไม่รู้ว่าทีมไหนจะมีคะแนนเยอะกว่านะเพื่อผ่านเข้าไปชิงขวดเย็นๆทองคำมูลค่า สามแสน บาทในด่านสุดท้ายของเรานะมีแค่ทีมเดียวเท่านั้นป่ะเดี๋ยวเราไปนับคะแนนกันเลย
เมื่อกี้ก็ผ่านไปแล้วสำหรับเกมสุดท้ายของโหดบันฮานะครับผมทีมสีแดงมีอะไรอยากจะบอกทีมสีฟ้าไหมครับ
เออผมคำนวณในใจแล้วนะครับผมผมแพ้แน่นอนเอากำลังใจช่วยให้ฉันเออสู้ไปเอาสามแสนให้ได้
อาทีมสีฟ้ามีอะไรจะบอกทีมสีแดง
ก็ ผมขอให้พี่ไปนำชัยชนะกลับมานะครับ ผมมั่นใจว่าพี่ชนะแน่นอน
ทั้งวันที่ผ่านมากูเกมเดียวเองมั้งเกมเดียวเองมั้ง
เอาละครับคะแนนได้ออกมาเป็นเอกฉันท์แล้วครับผมสำหรับการแข่งขันทั้งวันวันนี้นะมีแค่ทีมเดียวนะที่สามารถเข้าไปชิงขวดเย็นๆทองคำนะครับผมจากคนที่ขโมยผมไปนะฮะ
ใช่ไหม
อ่ะ
ไม่มึงไม่แจ้งตำรวจวะ
เกมเมื่อสักครู่นะครับผมทีมสีแดงฮะสามารถแย่งเย็นๆจากทีมสีฟ้ามาได้เจ็ดขวดนะครับผมคะแนนรวมของเขาเป็นสามสิบเอ็ดคะแนน
มีลุ้นนะเนี่ย
ส่วนทีมสีฟ้านะสามารถแย่งเย็นๆรถเก๊กฮวยนะครับผมจากทีมสีแดงมาได้ทั้งหมด เก้าขวดนะครับ คะแนนรวมคือสามสิบแปดคะแนน ทีมสีแดงตกรอบ เอาทุกคน bye bye ทีมสีแดงนะครับเเขาต้องกลับบ้านแล้วโอเค โอ้เขารักกันมากจริงๆนะฮะสองทีมนี้ขอบคุณมากครับที่มาร่วมสนุก อ่าขอบคุณมากครับ และนี่นะฮะก็คือทีมสีฟ้านะครับผมที่จะเข้าไปชิงสมบัติที่ผมโดนขโมยไปทั้งหมด สามแสน บาทนะครับผม
เย้
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอ้าเซียนโอกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วครับพี่
ไหนบอกไม่ไหวแล้ว
เรื่องเงินครับเรื่องเงินครับ
เห็นบอกว่าถ้าไม่มาเขาให้ สามพัน ก็เลยมาเลยโดนรถลงมาตรงสี่แยกครับแล้วก็วิ่งมาเลยครับวิ่งกลับมาเลยครับ
อาจารย์ดูดิคนที่เอาสมบัติของข้าไปเปิดเผยตัวออกมาแล้ว
ไม่น่าเชื่อ ว่าพวกเจ้าฝ่าด่านมาจนถึงด่านสุดท้ายจนได้
พี่ป๋องเฮ้ยพี่ป๋องนั่นเหรอ
ไม่ดีเป็นคนขี้รัก
ข้ารอมานานมากท่านพ่อตระกูลหวัง หวังอะไรอ่ะ
หวังปั้มจ้ะ
เฮ้ยลูกลูกนะ
โหตระกูลหวังนะเนี่ยลูกสาวเขาสวยด้วยฟังโกะอ่ะ
ถ้าให้ปั้มแล้วจะให้ทองคืนไหมอ่ะถ้าให้ปั้มแล้วจะให้ทองคืนไหมอ่ะ
ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าพวกเจ้าเนี่ยจะมาถึงด่านนี้เพื่อจะมาช่วงชิงเย็นเย็นทองคำตีโป่งขวดนี้ คิดแล้วว่าเงิน สามแสน บาทเนี่ยพวกเจ้าจะได้ไปได้ง่ายๆข้าบอกเลยว่าด่านสุดท้ายเนี่ยข้าได้วางกำลังพลไว้หมดเรียบร้อยแล้วอย่างยาก
อย่าหวังว่าจะได้ไปง่าย
ๆคนเยอะขนาดนี้พวกผมไม่ได้หรอกครับ
เออพี่อย่าเพิ่งท้อดิเรายังไม่ทันแข่งเลยเอ้า
ด่านสุดท้ายนี้ข้าจะบอกพวกเจ้าก่อนนะว่าพวกเจ้าจะต้องยิงเป้าพวกนี้เนี่ยให้หมดเจ้าถึงจะได้เย็นเย็นทองคำตีโป่งขวดนี้ไป
แล้วเจ้ารู้ไหมว่าสมบัติของเจ้าอ่ะไม่ใช่ของเจ้าตั้งแต่แรก เออ
รู้เยอะพวกเจ้าทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็ลุย
พร้อมแล้วไปชิงเงินรางวัลคืนเลยไป
ออกขวานะออกขวาพร้อมกันนะตามบักลังตามบักลังดูแลตัวเอง
ทุกคนพร้อมยัง
มาดิ
พร้อมแล้วทุกคนไปลุย ไปเลย
ออกขวาออกขวาออกขวาทำทับขวาทำทับขวา
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เฮ้ยเขาเดินเกมแบบฉลาดอะเขาออกขวาหมดเลย
เขาเขากลางเลยเขากลางเลย นี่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 เอาเลยเอาเลยคันนี้เอาเลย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 
ยิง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  ยิงยิงยิง ยิงยิงยิงข้างบนข้างบน ยิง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  ยิง
นี่นี่คันนี้คันนี้คันนี้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้บอสใหญ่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 ไม่ถึง
ดัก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  เอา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 
โอ้โหตอนนี้ชุลมุนมากครับคุณป๊อต
ยิงยิง ยิง ยิงยิง ยิง ยิง
เออดักมาเลยดักมาเลยยิง
ไปพี่
หนีไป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 
ยิง ยิง ยิง
เฮ้ยพี่โจโฉยังฉลาดจอตูดไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อยพี่ปองหนีแล้วเฮ้ยกูจะไปเชียร์ทำไมเนี่ยเอาของขึ้นมา
นี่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  นี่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  ยิงไปยิงไป
ฝั่งนู้นมีพวกล้อเดียวด้วยพวกกิกกี้ล้อเดียวเอาละครับตอนนี้ใส่กันแล้ว
เฮ้ยเวทีเวทีเวที ปิดหน้าบอสเลยปิดหน้าบอสเลยเย้ เย้เย้ เย้ เย้เย้เย้ เย้
กันไว้กันไว้
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
ยิงพี่ข้างหน้า
เฮ้ยโดนเราโดนเราว้ายลูกเราเรา
รถทีมล้อเดียวนี่คือแบบเป็นปืนที่ไม่มีแรงดันเลย น้อยมาก
ยิงข้างหลังไว้อย่าให้เขาตามทัน ข้างหลังเราโดนยิงข้างหลังเราโดนยิง
โดนลุมแล้วเฮ้ยพี่ป๋อง
ยิงยิงยิงวิววิว วิว ยิงเลย ตันไว้ตันไว้ตันไว้อีกเนี่ย
เฮ้ยไม่ช่วยกันวะดันไปก่อนสิวะ
ขาแล้วขาแล้วไปไปไปอีกไปอีกยิงยิง ยิง
ตามเลยตามเลยตามเลย โอ้
เฮ้ยเขาล้อมเขาแขนมากเขาล้อมเลย
พอแล้ว
พอแล้ว
ตอนนี้คุมไม่อยู่นะครับ
โหดมาก
ไอ้ไป ลูกน้องมึงอะไม่ช่วยกูเลยมึงบ้าปะเนี่ย
ไม่ช่วยเลยเหรอ
ไม่ได้ช่วยเลยเนี่ยกูสองคนเนี่ยหนีไปนี่มันก็มาไล่ฉีดกูอะ มึงบ้าปะเนี่ยลูกน้องกูชุดดำอยู่ไหนหมดเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยไม่ช่วยเลยเหรอ ไอ้แปด
ยิงเต็มที่แล้วผมยิงเต็มที่แล้วครับ
มึงไปไหนกันเนี่ยเนี่ยมึงไปไหนกันเนี่ยมึงไปไหนกันเนี่ยมึงไปไหนกัน
รถผมคันเล็กกว่ารถเขาครับ
มึงไม่รอกูไว้ล่ะกูไล่งอหมดเลย ไอ้ฮาจิก
เป็นไงบ้างพ่อ
เป็นไงดูลูกน้องกูแต่ละคนนี่ฟางโกะ
โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยเหรอ
กระจอกงอกง่อยมาก
ใกล้ร้องไห้ยัง
ใกล้แล้วเนี่ย
โอ้ย
ของกูนี่อุตส่าห์ติดให้แน่นเลยเนี่ยดิหนาเชียวมึงยิงขาดคิดดูสิมึงดูขาววอกเลยเนี่ย ดูของกูสิเนี่ยไม่เหลือเลยเนี่ย ไม่เอาแล้วชุดนี้กูไม่เอาแล้วไม่เอาชุดนี้แล้ว
โอ้โหเกมสุดท้ายผมก็ไม่คิดว่าจบเร็วขนาดนี้นะครับผมเสียใจด้วยนะครับสำหรับตระกูลหวังนะครับผมหวังอะไรครับรอบนี้หวัง
หวังไม่ได้แล้วหวังไม่ได้แล้ว
หวังไม่ได้สักอย่าง
โอ้
หวังลมๆแรง
ๆโปรดคืนสมบัติมาให้ตระกูลถังด้วยครับ
อืมอ่ะ ฝืนใจ
คืนให้เลย
แต่ก็ต้องเอา
ไปให้ไป
ก็ให้เขาไป
โอเคครับผมเราสัญญาไว้แล้วว่าถ้าเหล่า Power Ranger สามารถไปถล่มตระกูลหวังได้ผมจะมอบมันคืนให้กับเหล่า Power Ranger สีฟ้า
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
โอ้ขนาดนั้นเลย
ไม่เป็นกินแลกเกอร์วะ พี่ครับมันมีกลิ่นสี
มีอะไรจะบอกไหมครับ
ก็อยากจะชื่นชมว่าเขาเก่งมากๆสามัคคีคือพลังแล้วก็ประสบความสำเร็จจนได้
อุ้ย มีอะไรจะบอกทางฝั่งตระกูลหวังไหมครับ
ก็ขอบคุณครับ
อุ้ยสั้นจังอ่ะ
เพราะผมรู้ตัวอยู่แล้วครับว่าจะชนะครับ
ไม่มีทำตัวเลย
แม่งหนาตบแต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
นี่มีใครพูดอะไรไหม
คิดถึงยายครับคิดถึงยายครับ
โจโฉโจโฉเนี่ยโหตัวร้าย
บอกเลยดิเมื่อกี้ผมดูอยู่เขาตามยิงตลอด
ใช่มันไม่ชอบเราอ่ะ ไล่ยิงเราเลย
พี่โจว่าไงครับวันนี้
สนุกมากครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเหมือนกันครับ
ขอบคุณทุกคนนะที่มาร่วมกันคลิปนี้นะบอกเลยครับคลิปนี้ถ่ายกลางแดดทั้งวันร้อนมากจนถึงตอนกลางคืนเลยตอนกลางคืนก็ยังอบอ้าวนะครับผมสุดท้ายนี้ครับหน้าร้อนนี้อย่าลืมเย็นๆรสจับเลี้ยงและเย็นๆรสเก๊กฮวยหอมติดจมูกมากและไม่ว่าอากาศวันนี้จะร้อนแค่ไหนแค่ดื่มเย็นๆก็เป็นตัวช่วยดับร้อนที่ดีเยี่ยมไปซื้อดื่มกันเลยมีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาโลตัสทุกสาขาห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านค้าทั่วประเทศเย้ โอ้โหร้อนมากเลยวันนี้
สดชื่น
เฮ้ย
สดชื่นหายโกรธเลยได้ไหม
หายโกรธเลย
หายโกรธลูกน้อง
หายโกรธมึงเนี่ย
โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง spd แล้วก็ช่องนี้มาร่วมสนุกทุกช่องครับเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย
เย้
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น
อ๋อเหรอ
เรียกบัญชีกรุงไทย ผมไม่ยอมอ่ะถ้าผม
ไปไปไปเคลียร์กันเรื่องเงินก่อน
ไปไม่ยอมไปครับ